สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ ไทเกอร์ธนวัฒน์นะครับรับบทแก้มครับ
boatnapat ครับรับบทปุ่นครับ
ซีรีส์อะไรนะ
Life in Love รักผ่าน
Life in Love รักผ่าน Life The Series นะครับ
Life The Series ครับ
น่ารักเนาะเนี่ย
วันนี้เรามาอยู่ในบรรยากาศของกองถ่ายนะคะเล่าซิวันนี้เรามาถ่ายฉากอะไร
ก็
กลัวหลุดจังเลย <laughs> เป็นฉากที่เขาเรียกว่าสำคัญมากแล้วก็เป็นฉากที่อบอุ่นหัวใจแล้วกันดูแล้วคนดูจะเขิน
สำคัญสำคัญ มาก อืม ใช่เพราะมีทุกอารมณ์แหละเพราะวันนี้ถ่ายเยอะ
ใช่ หลายอารมณ์มาก
ใช่
ใช่ครับผมเป็นจุดพีคของคู่เรา
อืม
เข้าไปอีก
มันอยู่ที่ลงต่ำแล้วก็ขึ้นสุดเหมือนกัน
อุ้ย
มาคนละพีกันหรอ
<laughs>
เขาหมายถึงว่าแบบอารมณ์
อ๋อ
ตัวอยู่ที่เดิม
ใช่
เชิญ
ให้เมาส์คนข้างๆหน่อยว่าตอนอยู่ในกองถ่ายเขาเป็นยังไงบ้าง
นะ
จริงๆกินเยอะมากจริงผมก็เป็นคนกินเยอะแต่ว่าอยู่กองเนี่ยกินน้อยเพราะว่าช่วงนี้ดูแลหุ่นด้วยเวลาหิวอะอยากกินอะไรลองเดินไปหาเกอร์เกอร์มันจะเดินไปอยู่ที่มีขนมหรือ snack อะก็จะได้กินอะไรกรุบกรับกรอบแกรบไป เพราะว่าเกอร์
ส่วนของพี่โบ๊ทก็ตามผมมากินเหมือนกัน <laughs> ก็คือเราสองคนอะเอาจริงๆเป็น
<laughs>
top 2 top tier กินเยอะที่สุดในกองผม
เออเอาจริงๆอะเขาน่าจะจัดเนาะแข่งกันเลยจับคู่มาใครมาแข่งกินแล้วชนะได้เงินสัก10
ใช่
ล้านอะไรเงี้ย
<laughs> โอ้10 ล้านเลยเหรอ
เออถ้ามีใครสปอนเซอร์ก็ทักมาได้นะครับ
เข้าได้นะ
ครับผม
ของกิน
ของกินนะครับผมอยากได้มาก
แต่ว่าทักมาส่วนตัวด้วยนะครับเดี๋ยวทางรายการเก็บคนเดียว
<laughs>
<laughs>
ให้พูดถึงตัวละครในนิยายหน่อยนิยายกับตอนที่มาเล่นซีรีส์มีความ
อืม
อืม
เหมือนความต่างกันยังไงบ้าง
แก้มจริงๆคล้ายนิยายมากๆเพราะว่านิสัยคือผมค่อนข้างอิงมาจากนิยายตรงเลยครับผมแก้มก็เป็นคนที่พูดน้อยแต่ว่าเป็นคนที่ฉลาดมากมีความเป็นผู้ใหญ่กว่าอายุตัวเองละกันเป็นคนที่มองทุกอย่างออกเป็นคนที่รักเพื่อนทุกอย่างคือ
อืม ใช่ อืมอืม
relate มาจากนิยาย 100% เลยครับ
ใช่ใช่ใช่
ใช่
จริงๆปุ่นนะถ้าพูดถึงเรื่องนิสัยปุ่นก็จะมาจากนิยายถ้าจะประมาณ 90% เลยแหละแต่จะมีบางอย่างที่ในนิยายไม่ได้ mention ไว้หรือว่าไม่ได้พูดถึงไว้ก็จะถูกมาเพิ่มในหนังซึ่งประมาณ 10%
ทำกันบ้านกันมาดีอะเนาะ
คิดว่าดีนะ
ดีใช่เพราะว่าใช้เวลาเกือบครึ่งปีในการทำการบ้าน
อืม ถูกต้อง
ให้เราให้กำลังใจอีกคนหน่อย
ก่อนอื่นเลยอยากจะขอบคุณแก้มหรือไทเกอร์ที่ช่วยพูดเวลาสัมภาษณ์เนี้ยคือผมอะจริงๆเป็นคนที่พูดไม่ค่อยเก่งคำถามอะคิดไม่ค่อยออกว่าจะตอบอะไรอย่างเช่นเกม3คำอะไรพวกเนี้ยหรือว่าให้ฝากซีรีส์ผมอะเป็นคนที่ไม่ค่อยเก่งเพราะว่าคิดไม่ค่อยออก
อ๋อ
เออ
ยิ้มยิ้มกรุบอย่างเดียว
เออใช่แล้วไทเกอร์เนี่ยก็จะเป็นคนช่วยเราตลอดฝากซีรีส์ด้วยนะครับไทเกอร์พูดเก่งแล้วก็อยากจะให้กำลังใจว่าสู้ไปด้วยกัน
อือฮึ ครับผมก็อยากให้พี่โบ๊ทสู้ไปด้วยกันเหมือนกันแล้วก็ขอบคุณมากที่เป็น partner ที่ดีมากๆมาตลอดครับผมแล้วก็เป็นคนที่ไปส่งผมที่บ้านบ่อยมากคือผมเป็นคนที่ไม่ชอบขับรถเวลาไปเวิร์กช็อปเพราะบ้านพี่โบ๊ทใกล้ผมบ้านพี่โบ๊ทจะเลยไปหน่อยพี่โบ๊ทก็แวะ drop ก็ขอบคุณมากเป็นเพื่อนเป็นพี่ที่ดีมาตลอดเป็นคนที่คอยให้คำปรึกษาแล้วก็เป็นคนที่มากินขนมด้วยกันตลอดนะครับผมแล้วก็อยากให้การถ่ายทำสำเร็จลุล่วงมาได้ด้วยดีแล้วก็ประสบความสำเร็จไปด้วยกันครับผมขอบคุณครับ
ยินดีครับ ครับผม
เออดีดูแลกันดีแล้วเกินอย่างนี้
<laughs>
จริงๆปุ่นแก้มเนี่ยเป็นคู่ที่
เออ
มี dynamic เยอะ คือเรารู้สึกปุ่นบางทีก็น่ารำคาญแก้มก็น่ารักมากคือขนาดเราเล่นเองบางทีเรายังมีทั้งอารมณ์ของแก้มเข้ามาด้วยเลยแก้มก็น่าสงสารนะแก้มก็น่ารักนะปุ่นบางทีก็น่ารำคาญนะบางทีก็มีเสน่ห์นะมันจะเป็นคู่ที่ทำให้ทุกคนได้รับรู้ถึงอารมณ์หลากหลาย
อืม ครับ ครับ
ลงสุดแล้วก็ขึ้นสุดนะครับ
<laughs> มันมีนัยยะแปลกๆ
อืม
<laughs> ยังไงก็ฝากด้วยนะครับคู่ปุ่นแก้มนะครับรับรองว่าทำให้ทุกคน happy แน่นอนครับอยากให้ทุกคนมีรอยยิ้มนะครับ
ใช่ครับแล้วก็ฝากโบ๊ทไทเกอร์ด้วยนะครับ
ครับผมซีรีส์นะครับ Life in Love รักผ่าน Life The Series นะครับรับรองว่าทุกคนเนี่ยจะต้อง happy แล้วก็ทุกคนจะต้องมีรอยยิ้มกับซีรีส์เรื่องนี้แน่นอนครับ
ครับผม
บ๊ายบาย
ขอบคุณมากนะครับ